หนุ่มเนื้อหอมที่ทุกคนมารอคอยกันตั้งแต่เช้าเห็นด้านบนบอกว่าตีห้ามารอใครนะคะ
สดใสไหวพริบดีไม่แปลกค่ะที่จะได้เห็นดีเจดาว ณภัสสรประจำตำแหน่ง เอ็ม ซี ตามงานอีเวนต์บ่อยๆนะคะและที่เห็นสวยแซ่บตั้งแต่หัวจรดเท้าใครจะคิดว่าพิธีกรสาวควบตำแหน่ง makeup artist ด้วยนะคะแต่งหน้าทำผมเองแบบนี้แต่งทุกงานไปเลยค่ะถ้าใครติดตามดีเจดาวในโลกโซเชียลก็คงไม่แปลกใจเพราะเธอเป็นดาวเด่นเรื่องคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์อยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะความสวยความงามเผยเคล็ดลับความเป๊ะของคนดังแบบไม่มีกั๊กเลยก็เนี่ยค่ะบรรยากาศชวนคุยสบายๆผู้ชมก็ทำตามได้แบบไม่ยากนะคะยอดวิวยอดไลค์ใน TikTok ก็เลยการันตีที่หลักแสนแทบทุกคลิปเลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมทาตรงใต้ตาด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จ
อยากให้คอนเทนต์มันเป็นประโยชน์ไม่ทางแง่ใดก็แง่หนึ่งเสมอสำหรับคนที่ดูอะค่ะ ไม่ใช่แค่เหมือนอ่ะแน่นอนเราอยากให้เขาอารมณ์ดีไปกับเราอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อยากจะให้เขาได้สาระความรู้หรือว่าอยากจะให้ม้วนผมได้แบบที่หลายคนสงสัยเรื่องสีผมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คนใน TikTok อะเขาดู lively มากๆเลยอะ เขาดูแบบไม่มีการมาด่ากันนะเขาดูมาแบบโอ้พี่ดาวแบบอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนแบบสนับสนุนในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีกำลังใจที่จะทำมันมาเรื่อยๆค่ะ คนมารอน้องแบบนานมากจริงๆ อยากดูน้อง
แม้จะเป็นเรื่องการสื่อสารเหมือนกันแต่เทียบกับการเป็นดีเจหลังไมค์ดีเจดาวบอกว่าพิธีกรอีเวนต์นี่แหละค่ะท้าทายที่สุดนะคะเช่นงานนี้ที่รับบทตัวกลางระหว่างศิลปินไอดอลกับแฟนคลับที่มารอต้อนรับกันแน่นห้าง entertain แค่ไหนถึงจะพอดีนะคะถูกใจผู้ชมไปฟังกันค่ะ
ที่ให้การตอบรับดี คือดาวเชื่ออย่างหนึ่งว่าแฟนคลับรักศิลปินนะคะและศิลปินก็รักแฟนคลับเพราะฉะนั้นดาวก็จะ take ตัวเองว่าถ้าดาวเป็นแฟนคลับดาวจะอยากได้ยินอะไร และดาวจะไม่อยากได้ยินอะไร แล้วอยากจะให้แฟนๆเออเขาเรียกว่าอะไร เขาจะอยากให้ศิลปินของเขาอะเจอกับอะไรในงานบ้าง เราจะเอาตัวเองไป take อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษอะแค่เรา take ตัวเองในในฐานะนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็เชื่อว่าทุกคนก็มาด้วยความรักจริงๆ
งานยังพุ่งแรงทั้งในโลกโซเชียลและอีกหลายผลงานให้แฟนๆได้ติดตามนะคะงานดีเจก็มีร้องเพลงก็ยังรับบ้างก็ไม่เสียทีที่เคยออกอัลบั้มตั้งแต่วัยทีนค่ะส่วนช่วงที่กำลังรอคิวละครสามเรื่องเปิดกล้องถ่ายทำดีเจดาวบอกว่าเป็นโอกาสดีของการรับงานให้หลากหลายขึ้นอีกช่วงนี้เลยอาจได้เห็นบทบาทของพิธีกรมากขึ้นนะคะ
ใช่ตอนนี้ยิ่งเหมาะมากๆค่ะ แล้วกลิ่นโลชั่นกับตัวเองปาดไปเลย